คุณผู้ชมเคยสงสัยไหมครับ ว่ารุ้งกินน้ำสามารถเกิดขึ้นได้ในตอนกลางคืนหรือไม่คำตอบก็คือสามารถเกิดขึ้นได้ในตอนกลางคืนครับโดยใช้แสงจากพระจันทร์นั่นเองเราเรียกรุ้งกินน้ำที่เกิดขึ้นในเวลากลางคืนว่ารุ้งแสงจันทรา ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงสาระน่ารู้ครับคุณผู้ชมครับหลังจากฝนตกเนี่ยเรามักจะเห็นรุ้งกินน้ำสะพานโค้งทอดยาวที่มีถึงเจ็ดสีใช่ไหมล่ะครับตอนเด็กๆเนี่ยปอนชอบชี้ไปที่รุ้งกินน้ำแล้วก็บอกกับแม่ว่าแม่แม่รุ้งสีสวยจังแม่ก็หันมาดุว่าอย่าไปชี้เดี๋ยวนิ้วขาดแต่พอโตมาเนี่ยปอนจึงรู้ว่านิ้วเนี่ยมันไม่ได้ขาดนะครับยังอยู่ครบเลยสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นความเชื่อที่เล่าต่อๆกันมาว่าแต่รุ้งกินน้ำนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไรสาระน่ารู้วันนี้มีคำตอบครับ รุ้งกินน้ำกับความเชื่อนี้นะครับอยู่คู่กับผู้คนมาอย่างยาวนานเลยเลยครับเช่นในแถบยุโรปตะวันออกเนี่ยเชื่อว่ามีสมบัติของนางฟ้าเก็บไว้ที่ปลายสุดของรุ้งกินน้ำหรือเรื่องเล่าเก่าแก่ของชาวโรมาเนียที่เชื่อว่าถ้าใครได้ดื่มน้ำในบริเวณที่ปลายรุ้งตกเนี่ยจะกลายร่างเป็นเพศตรงข้ามทันทีโอ้โหมันจะเป็นไปได้ยังไงฮะ ความจริงแล้วนะครับรุ้งกินน้ำที่เราเห็นกันทั่วไปนั้นเกิดจากแสงอาทิตย์ตกกระทบกับละอองน้ำในอากาศซึ่งจะเกิดหลังฝนตกแล้วหักเหกระจายออกไปเป็นแสงสีต่างๆแต่ไม่ว่าคุณผู้ชมจะยืนในตำแหน่งไหนก็ตามแสงของรุ้งกินน้ำที่ตามองเห็นจะอยู่ห่างไกลออกไปเรื่อยๆเพราะว่ารุ้งกินน้ำที่เรากำลังมองเห็นอยู่นั้นได้ถูกสร้างขึ้นใหม่จากละอองน้ำที่ไกลออกไปเสมอนั่นเองครับว่าแต่คุณผู้ชมเคยสงสัยไหมครับว่ารุ้งกินน้ำสามารถเกิดขึ้นได้ในตอนกลางคืนหรือไม่คำตอบก็คือสามารถเกิดขึ้นได้ในตอนกลางคืนครับโดยใช้แสงจากพระจันทร์นั่นเองเราเรียกรุ้งกินน้ำที่เกิดขึ้นในเวลากลางคืนว่ารุ้งแสงจันทราหรือมูนโบนั่นเองครับ แต่แสงที่เกิดขึ้นอาจจะอ่อนและซีดจางมากกว่านะครับเนื่องจากดวงจันทร์ที่มีความสว่างน้อยกว่าดวงอาทิตย์และจะมองเห็นได้ในสภาวะที่เหมาะสมครับ คือท้องฟ้าเนี่ยต้องมืดสนิทละอองน้ำต้องอยู่ในทิศทางตรงกันข้ามกับดวงจันทร์และดวงจันทร์ต้องอยู่ใกล้กับขอบฟ้าด้วยข้อจำกัดเหล่านี้เองครับทำให้ปรากฏการณ์รุ้งแสงจันทราเนี่ยหาดูได้ยากมากกว่ารุ้งกินน้ำทั่วไปนั่นเองครับทุกคนครับรู้ไหมครับว่ารุ้งกินน้ำที่สมบูรณ์เนี่ยจะมีรูปร่างเป็นวงกลมจะมองเห็นได้เมื่อเราอยู่ในเครื่องบินแล้วมองลงมาจากมุมสูงแต่ถ้าหากว่าเรามองในระดับภาคพื้นดินเนี่ยเราจะเห็นรุ้งกินน้ำเป็นสะพานโค้งครึ่งวงกลมหรืออาจจะเห็นเป็นเพียงบางส่วนเท่านั้นครับ เพื่อนๆสามารถกดแชร์และแบ่งปันสาระน่ารู้ในวันนี้สามารถอัปเดตข่าวสารวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมกับพวกเราได้ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยครับ ในครั้งหน้าปอนจะมีสาระความรู้อะไรมาฝากคุณผู้ชมอีกต้องห้ามพลาดครับกับรายการ Science Around Us สำหรับวันนี้ผมปอนภควัฒน์ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ